สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 8 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็น เมื่อวานนี้เข้า2ฮานอยนะ2ฮานอย หลุด2ฮานอยนะ เข้าเป็นกาซาดนะกาซาดเข้า ตรงๆเลยเนาะ ฮานอยกาซาดนะ584แล้วก็95นะผมให้9นะ9กับ0ฟัน9เจาะ95เข้าตรงๆเลยนะ ตรงๆเลยเนาะ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ5 6 2แล้วก็65นะ ผมให้4กับ2นะฟัน4นะ ฟัน4มา2นะทุกคน นะผมคิดว่าจะเป็น4นะผมก็เอา48แล้วก็46นะ ออกมา62เสียดายเนาะ สูตรเม็ดเดียวผมก็ไปเอา4นะไม่มาเลยเลข4เนี่ย เข้าแค่ตัวเด่นนะพิเศษนะ สำหรับฮานอยปกตินะปกติ130แล้วก็16จอเข้า30นะเป็นตัวเน้นตรงๆเลยนะ แต่ว่าฟันไม่ถูกนะทุกคนนะฟัน4มา3นะ จอเข้า30ตรงๆเลยเนาะ2ฮานอยหลุด2ฮานอยถ้าเจาะเข้าพิเศษนะ ถ้าพิเศษเจาะเข้าน่าจะดีกว่านี้ มาดูของวันนี้กันต่อนะครับมาเริ่มจากฮานอยแรกกันเลยเป็นฮานอยกาซาดนะ ฮานอยกาซาด นอยนี้ผมก็ยังมั่นใจนะนอยเนี่ย นอยกาซาดเนี่ย นอยกาซาดวันนี้ก็จะเป็น6นะ6กับ5 6กับ5นะครับ6 1 6 3 6 8 5 1 5 3แล้วก็58นะครับกัน60 50 69นะ62 69แล้วก็62นะครับผม ฟัน6นะ ฟัน6นะครับตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมี 61 63 68 แล้วก็ 58 นะ ฮานอยกาซาดนะครับนอยแรกก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น ฮานอยพิเศษนะครับผม วันนี้ก็ขอให้เข้าแบบ3ฮานอยนะ ขอให้เข้า2นอยก็ยังดีนะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP เนี่ย2นอยก็ยังดีนะวันเนี้ย ฮานอยพิเศษเนาะเด่นนะครับก็จะเป็นเลข6นะ6กับ7 6กับ7นะครับก็จะมี74 70 79 64 60แล้วก็69นะครับการ78 78 68 75แล้วก็72นะ คงไม่มาตัวเดิมเนาะ6ตัวเดิมนี่ก็คือ65 62นะ ไม่ได้จับนะเอา7 75แล้วก็7 75แล้วก็72เลข5เลข5 75 72เอา7แล้วกันเนาะ ฟัน7แล้วกันตัวเน้นก็จะมี74 70 79แล้วก็60นะ0นี่ก็มาบ่อย3นอยเนี่ย0มาบ่อย0กับ3ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ต่อไปเป็นปกติ ปกติวันนี้ผมให้6นะ6กับ3นะ6กับ3นะครับก็จะมี68 68 64 69 38 34แล้วก็39นะครับกัน62 32 60นะครับผมแล้วก็31นะ คงไม่มาตัวเดิมนะ ตัวเดิมก็คือ30แล้วก็61นะ30 61ผมเอา60ผมเอา60แล้วก็31เอา6แล้วกันเนาะ ฟัน6แล้วกันตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นนะครับก็จะมี 68 64 69 แล้วก็ 39 นะครับ หวยฮานอยปกติกับ VIP นะผมให้ 6 กับ 3 นะ พี่ๆอย่าลืมเอา 6 กับ 3 มาจับคู่กันด้วยนะ นาย6กับ 3 นะ 6 กับ 3 ก็นั่นแหละ เอามาจับคู่กันด้วยเนาะ สำหรับฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย VIP VIP 3 มา 3 กับ 6 3 กับ 6 นะครับ 38 30 34 นะ 68 60 แล้วก็ 64 นะครับกัน 32 62 39 นะ 39 69 นี่ออกไปแล้วเนาะ 31 ไหม 31เอา 36 เม็ดเดียวดีกว่าไหม เนาะเอา 36 เม็ดเดียวดีกว่า 39 แล้วก็ 36 นะครับนะ 31 ไม่เอา ฟัน 6 นะครับผม ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 30 60 68 แล้วก็ 64 นะครับนะ ฮานอยสูตรแยกน้อยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลข 3 ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข 3 เลข 6 นะแล้วก็เลข 0 นะครับผม นำวันนี้มี 360 นะครับพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับ 36 แล้วก็ 0 ได้เลยนะ มีมาเห็นอย่างแน่นอน 360 วันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ